สวัสดีครับกลับพบกันเรื่องในครัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำแกงจืดนะครับ ซุปกระดูกหมูกัน นะครับ ก็เตรียมกระดูกซี่โครงหมูไว้นะครับ ประมาณห้าร้อยกรัมนะครับ มีน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้ นะครับ แล้วก็มีเกลือ มีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ มี สามเกลอนะครับ ก็โขลกเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหัวไชเท้านะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว ประมาณนี้ นะครับ เบื้องต้นเตรียมประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทำซุปกัน ก่อนอื่นก็ตั้งหม้อเลยครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวใช้น้ำนะครับ ประมาณลิตรหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะจะต้มหมูก่อนนะครับ เบื้องต้น เดี๋ยวตั้งหม้อไปสักพักหนึ่งครับ ให้น้ำมันเริ่ม มีความร้อนหน่อย นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มใส่ตัวกระดูกหมูเข้าไปแล้ว สังเกตก็ พอเริ่มร้อนๆนะครับ ผมว่าใส่ตัว หมูลงไปเลยนะครับ หลักการก็เดี๋ยวต้มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรุงเสร็จแล้วเราก็จะตุ๋น ไปยาวๆเลยนะครับ ก็ตั้งใจจะตุ๋นสักประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ให้หัวไชเท้ามันนุ่มๆนะครับ ให้ตัว กระดูกหมูมัน นุ่มๆเลย กินง่ายๆนะครับ นี่เราก็ปล่อยต้มไปก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ตัวเกลือลงไปหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอ หมูเราเริ่มร้อนนะครับ มันจะมีพวกไข่อะไรออกมานะครับ ลอยขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆช้อนออกได้นะครับ ตรงนี้ น้ำซุปเราจะได้ใส นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาพักหนึ่งครับ ตรงนี้จะสังเกตนะครับ ฟอง เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะ ช้อนออกซะหน่อยนะครับ ตรงนี้เราจะเริ่มช้อนออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่พวก เครื่องปรุงอื่นๆเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็มีแต่ไข่ตัวหมูทั้งนั้นแหละนะครับ น้ำก็เดือดปุดเลย เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งผมน่าจะต้อง หรี่ไฟลงหน่อยนะครับ พยายามช้อนออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อให้ซุปมัน ใสนะครับ ไม่งั้นมันจะขุ่นๆหน่อย นี่พอเริ่มเบาไฟครับ ผมจะเริ่มเบาไฟเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการ ปรุงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเบาอีกทีเพื่อไปตุ๋นยาวๆเลย ตรงนี้ก็ เจอฟองเจออะไรก็ช้อนออกมาก่อนครับ สังเกตตัวน้ำนะครับ ก็ ผมใส่น้ำไปไม่ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวคงต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับ ตัวแกงจืดนะครับ ก็พยายามปรุงนะครับ แล้วก็ เติมน้ำได้นะครับ ถ้ามันน้ำมันงวดไปนะครับ ตัวฟองก็ช้อนเรื่อยๆครับ ตรงนี้เดี๋ยวก่อนปรุงนะครับ ผมจะใส่น้ำไปเพิ่มอีกสักประมาณครึ่งลิตรนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำไปเพิ่มเดี๋ยวผมเร่งไฟหน่อยนะครับ แกงจืดก็ใช้เวลา พอสมควรนะครับ ทำไม่ยากครับ ใช้เวลานิดหน่อย เดี๋ยวมีแกงจืดนะมากินร้อนๆนะครับ ไม่สบายนี่ก็ทานง่ายครับ หรือว่า ใครแห้งมานะครับก็ กินได้เลยนะครับ ร้อนๆชุ่มคอ ตรงนี้เดี๋ยวสังเกตนะมันก็จะ เริ่มรอแล้วนะครับ เริ่มมีไข่ตัว หมูลอยขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรออีกสักพักหนึ่ง โอเคหม้อเรากลับมาเดือดอีกรอบแล้วครับ เจอฟองไม่ได้ครับช้อนไปก่อน เดี๋ยวเบาไฟหน่อยนะครับ หม้อเริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยวน้ำจะเหือดไปหมด โอเคตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมจะพยายาม กรองพวก ฟองที่มันลอยออกมานะครับออกไปให้หมดก่อน เดี๋ยวได้ที่นะครับผมก็จะเริ่มใส่ตัว หัวไชเท้านะครับที่หั่นไว้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ หัวไชเท้าใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะนุ่มนะครับ ใครชอบกินแบบนุ่มๆเลยนะครับก็แนะนำนะครับ สักสองชั่วโมง รับรองว่านุ่มแน่นอน เดี๋ยวตรงนี้เราจะเริ่ม ใส่เครื่องนะครับก็เดี๋ยวปรุงรสชาติ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตุ๋นกันไปยาวๆเลยนะครับนี่ผมใส่เป็น สามเกลอนะครับก็มีรากผักชีนะครับมีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ ผมดูแล้วนะครับว่าจะใส่ตัว คนอหมูซะหน่อยนะครับใส่ไปสักก้อนหนึ่งดีกว่านี่ ตอนแรกว่าจะไม่ใส่นะครับ กินขี่ใส่ดีกว่า ซุปเราจะได้เข้มข้นนะครับ หอมซุปกระดูกหมู เดี๋ยวตรงนี้เราปล่อยนะครับ สักพักหนึ่งครับให้ ส่วนผสมมันละลายนะครับ กับตัวน้ำหน่อย น่าจะละลายนะครับ เดี๋ยวผมคนหน่อย นะครับที่ช้อนฟองตอนแรกนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ตัวพวก สามเกลือไปแล้วนะครับ สังเกตมันก็จะลอยเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวจะช้อนพี่ช้อนถูกนะครับ ก็ เอาฟองออกแต่เริ่มดีกว่านะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะ ปรุงรสแล้วก็ชิมซะหน่อย นะครับ นี่เป็นพริกไทย ส่วนผสมง่ายๆนะครับ ผมใส่ตัว น้ำตาลเข้าไปแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ใส่ตัวซีอิ๊วขาวเข้าไปนะครับ สักหนึ่งฝาทัพพีเลยนะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้มัน ละลายหน่อยนะครับ น้ำตาลเรา แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะมาชิมดูสักทีนึงก่อนนะครับ ผมปล่อยผ่านมาสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ มาชิมดูสักหน่อยนะครับ รสชาติก็โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้พยายามลองชิมดูนะครับ หรือว่า ใครอยากใส่น้ำเพิ่มนะก็มันลองดูให้ดีนะว่าน้ำนอน เหือดไปหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ผมใส่เกลือนะครับ เพิ่มเข้าไปมันครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ กะว่าจะเติม ซีอิ๊วขาวสัก ช้อนหนึ่งนะครับเข้าไป ชิมรสชาติครับตรงนี้ ชิมชิมปรุงปรุงครับตามสูตร โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้ผม จะปล่อยตุ๋นยาวๆครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะมาดูสักครึ่งชั่วโมงทีนึงนะครับ แล้วก็จะลองชิมชิมดูว่า มัน ต้องเติมอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำมันแห้งไปต้องระวังครับ มันมันอาจจะทำให้รสชาติมันเข้มข้นนะเช่นอาจจะ เค็มหรือว่ามันหวานอะไรไปนะครับก็ สามารถมาปรุงเพิ่มได้นะครับตรงนี้ โอเคผมใส่ตัว ซีอิ๊วเพิ่มนิดนึงนะครับ ตามแผน ทีนี้กะว่าจะทำตัว หมูบดนะครับ ใส่เพิ่มไปสักหน่อยครับก็ เดี๋ยว เอากระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วก็รากผักชีนะครับ ตำให้เข้ากันนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปคลุกกับตัวหมูบดที่เตรียมไว้นะครับ หมูบดนี้ก็ใช้หมูประมาณ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ใส่เข้าไปเพิ่มซะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมปรุงรสให้มีรสชาติด้วยนะครับ ก็จะใส่ตัว ซีอิ๊วขาวนะครับ สักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ เติมน้ำปลาไปหน่อย นะครับ น้ำปลาก็ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะครับประมาณนี้ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลนี้กะใส่ช้อนชานะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลุกกันสักหน่อย นะครับ คลุกให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ ตรงนี้ เอ ถ้วยมันเล็กไปหน่อย เตรียมพลาด คนไม่มันเลย อืม เดี๋ยวผมเอาตัว หมูไป คลุกในครกดีกว่านะครับ นะครับ ตามไป ตรงนี้ก็ กะว่า คลุกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวหมักไปพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเพิ่ม น่าจะอยู่ปลายๆตอนที่เกือบๆจะเสร็จแล้วครับ รอให้มัน สักชั่วโมงครึ่ง แล้วผมก็ใส่หมูบดเข้าไปดีกว่า ครับ ตรงนี้ก็ เตรียมการเอาไว้ นะครับ ประมาณนี้ครับ หมูบด เสร็จแล้วก็เดี๋ยว ตักไปพักไว้ในถ้วยก่อนนะครับ รอลงหม้อ พอผ่านไปสักชั่วโมงเกือบครึ่งนะครับ ผมก็มาเช็คนิดหนึ่งละ รู้สึกว่าน้ำมัน หายไปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะต้องเติมน้ำไปเพิ่มสักหน่อย จริงๆก็เติมไปแค่ให้มันท่วมๆไม่เฉยครับ ไม่มีอะไร ครับตรงนี้ สังเกตตรงนี้ก็ ตัวไชเท้าก็เริ่มนุ่มแล้วนะครับ หมูก็น่าจะได้เริ่มนุ่มแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ได้ที่ครับ ตามแผน เดี๋ยวชิมซะหน่อย กลมกล่อม ชุ่มคอนะครับตรงนี้ เหมาะสำหรับ คนป่วยอย่างผมตอนนี้เลยนะ เพิ่งไม่สบายซะงั้น ตรงนี้เจอฟองแล้วนะครับ ผมก็จะพยายามช้อนฟองออกก่อนนะครับ ไม่รู้ฟองอะไรนะครับ เห็นแล้ว ไม่สบายใจออกซะหน่อย ทีนี้นะครับผมจะ เอาหมูบดนะครับที่เตรียมไว้นะครับ เราจะเริ่มลำเลียงหมูลงหม้อแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวคนซะหน่อยครับแหม กลัวหมูไม่โดนน้ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหมูเราใส่เข้าไปเนี่ยก็ปรุงไว้แล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยว ต้องลองชิมดูหน่อย กับผมรู้สึกว่าพอใส่แล้วรู้สึกน้ำมันเริ่มจะ ไม่พอนะครับเดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะปล่อย ตุ๋นไปนะครับให้ครบสองชั่วโมง ครับตรงนี้ก็ ผมเตรียม ตัว ต้นหอมนะครับ หั่นเอาไว้เดี๋ยวเราเอามาใส่ต้องปิดท้ายนะครับ ซุปเราก็จะเสร็จสิ้นพร้อมกินแล้ว ครับตรงนี้ก็ปล่อยตุ๋นไปก่อนครับ และแล้วนะครับ เวลาก็ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ ผมก็โรยตัว ต้นหอมนะที่หั่นไว้นะครับ เข้าไปในหม้อซะเลย ครับตรงนี้ก็ แกงจืดแล้วก็ ใกล้เสร็จแล้วครับ ระหว่างนี้ก็อย่างที่บอกครับพยายามชิมดูครับรสชาติเป็นไปตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับไม่ชอบก็ใส่เพิ่มได้นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับต้มจืดซี่โครงหมูของเรา นะครับ พร้อมทานนะครับเดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ